ในข้อ 22 ครับเขาบอกว่า มีเครื่องสูบน้ำแบบเดียวกัน 6 เครื่องนะครับนะ เครื่องสูบน้ำเนี้ยนะจะสูบน้ำเข้าไปเก็บในถังนะในถังเก็บขนาดใหญ่ จากที่ไม่มีน้ำอยู่เลย จนได้น้ำเต็มถังเนี่ยต้องใช้150นาที นะ ทุกวันก็เป็นแบบนี้ จากไม่มีน้ำอยู่เลย เปิดเครื่องเดินเครื่องทั้ง6ตัว นะเดินเครื่องไปได้150นาทีน้ำก็จะเต็มถัง นะแล้วมันก็จะมีระบบ อัตโนมัติ ตัดการทำงาน ปั๊มทั้ง6ตัวก็จะหยุดทำงานไป นะ วันนี้ก็เหมือนทุกๆวัน ตอนแรกในถังไม่มีน้ำ พอเปิดให้มันเริ่มทำงานมันก็ทำงานพร้อมกัน6ตัวครับ แต่อยู่ๆครับเพิ่งทำงานไปได้แค่45นาทีครับ มีเครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งเสียไปครับ ดังนั้นจะเหลือเครื่องทำงานเพียง5เครื่องใช่ไหม เด็กๆว่า150นาทีมันจะสูบเต็มไหม ไม่เต็มแน่นอนเพราะมันมีเครื่องหนึ่งหยุดไปแล้วใช่ป่ะ งั้นถ้าจะให้น้ำเต็มเนี่ยต้องใช้เวลาเกินกว่า150นาทีแน่ๆนะเขาถามว่า เครื่องที่เหลือจะต้องสูบต่อใช้คำว่าสูบต่อนะจะต้องสูบต่อไปอีกนานเท่าไหร่น้ำถึงจะเต็มเอาละมาดูครับ45นาทีแรกนั้น จะสูบโดยเครื่องสูบน้ำ6เครื่องแต่หลังจากนั้น จะสูบโดยเครื่องสูบน้ำเพียงแค่5เครื่องนะครับ นะเครื่องพวกนี้เหมือนกันหมดเก่งเท่ากันหมดสูบได้ดีเหมือนกันหมด นะความสามารถในการสูบเท่ากันหมด นะครับ หลังจากผ่าน45นาทีไปแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่เสีย มันทำงานพร้อมกัน6เครื่อง ทั้ง6เครื่องจะต้องสูบน้ำต่อไปอีก150ลบ45ก็คือต้องทำงานต่อไปอีก105นาที แต่ ถ้ามีเครื่องหนึ่งเสีย นะเริ่มเทียบนะ ถ้ามันทำงานทั้ง6เครื่องไม่มีเครื่องไหนเสียเลย จะต้องสูบน้ำต่อไปอีก105นาที แต่ถ้าเกิดว่าให้มันทำงานแค่เครื่องเดียวครับ แทนที่จะเปิด6เครื่อง แต่ให้มันทำงานแค่เครื่องเดียว105นาทีมันย่อมไม่เต็มอยู่แล้วใช่ป่ะ นี่ลดความสามารถในการสูบลง6เท่าตัวป่ะ งั้นเวลาที่ใช้มันก็ต้องเพิ่มขึ้น6เท่าตัวไหม ก็เป็น105คูณด้วย6นะ แต่ในความเป็นจริงก็คือเครื่องอ่ะมันเสียไปเครื่องเดียวยังมีเครื่องที่ทำงานได้5เครื่อง ไม่ใช่แค่เครื่องไม่ใช่แค่1เครื่อง ดังนั้นระยะเวลาที่จะใช้นั้น ก็ จะน้อยกว่านี้ลงไป5เท่า ก็หาร5 21คูณ6ก็126ต้องใช้เวลาอีก126นาที นะเครื่องอีก5เครื่องต้องสูบอีก126นาทีนะครับน้ำถึงจะเต็มนะครับ